ชาสตรอเบอรี่0แคลอรี่ ดื่มได้ทั้งวัน ดื่มได้ไม่อั้น ดื่มได้แบบไม่รู้สึกผิด ไม่มีน้ำตาล โซเดียมต่ำ เบาหวานทานได้ ลดน้ำหนักถูกใจแน่นอนค่ะ เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้ตัวชาเขียวกรีนทีนะคะ ที่ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเติมตัวน้ำร้อนเดือดจัดๆนะคะ ที่ปริมาณ 200 ml ค่ะ เทวนรอบถุงกรองแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เทสลับไปมาสัก 4-5 รอบค่ะ ยกถุงกรองให้สูงๆนะคะ เพื่อว่าจะให้กลิ่นและสีของชานะคะ ออกมาชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเทสลับไปมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำชาล้วนใช้น้ำชาอยู่ที่ปริมาณ 175 ml ค่ะ ลองบีชไซรัปสตรอเบอรี่ 0 แคลอรี่ ปริมาณ 30 ml ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้เลยนะคะ โคเลโคเลส่วนผสมให้เข้ากันแค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ แก้วที่ใช้เสิร์ฟก็เป็นแก้วขนาด 22 ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ เทน้ำชาสตรอเบอรี่ที่ผสมเมื่อสักครู่ลงไปได้เลย ใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งตกแต่งเพิ่มค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่เพิ่มสีสันเล็กน้อย เสร็จแล้ว น่าดื่มมากเลย